เดี๋ยวปืนไม่ทันแล้วแหละมาไกลแล้ว สลิดตัวอีเลอร์เลยอ่ะ โอ้ เออ เฮีย แต่ว่าน่าจะเป็นบ่อเลี้ยงนะเนี่ย มันจะมีอะไรเยอะแยะขนาดนี้ตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลย เจริญเลยโยม โอ้คุณผู้ชมครับ <laughs> ไม่ได้เอาปืนมา เยอะปลาสลิดเพียบเลย กู เสียดายชิบหาย เฮ้ยอะ เสียดาย อยู่ครับ อยู่ครับ โอ้ โดนครับผม จุกู ปลาช่อนนะ สวยๆครับผม ลองดูครับนาน้ำท่วม มีตัวเปล่าไม่รู้ ค่อยไล่ตีดูครับ อยู่ครับ อยู่ครับ ดู นี่ สุดยอดครับผม โอ้ย โคตรปลาช่อน ว้าว สุดยอด โอ้ ครับผม ช่อนนาครับ ใสสวยเลยนะครับผม นะครับกับกบยางนานิกามันโดนะครับผม สุดยอดครับ ถ่ายรูปครับผม ครับผมเดี๋ยวลองดูใหม่นี้ครับ กี้ทำหลุดไปแล้วตัวหนึ่งไม่ได้ถ่ายคลิป ลองดูครับว่าจะมีตัวไหม เป็นน้ำท่วมนะครับ อุ้ย อุ้ยตามมาถึงนี่เลย พลาดอีกแล้ว ไอ้บ้า ตกใจเลยวะ อยู่ครับอยู่ โอ้ย อยู่ครับ สุดยอดครับผมนี่ ใสสวยอีกแล้วครับ เดี๋ยวลองดูต่อครับ เพราะว่า หมายมันกว้างนะครับ อาจจะมีตัวอีก เดี๋ยวลองดูแถบนี้กัน ที่แรกได้ยินปลาเสียงปลากัดอยู่ แถวๆนี้ จะโดนอีกหรือเปล่า ตามชมครับผม สายคลองพุงพุ้ยนะครับวันนี้ไม่ได้ยิงนะครับพามาตีปลาน้ำท่วมนะครับนี่ วันหยุดนะครับก็เลย ตีปลาน้ำท่วมกันวันนี้ น้ำมันเยอะด้วยครับผม มองปลาไม่เห็นน้ำขุ่น ก็เลยต้องเปลี่ยนแนวมาหันมาตีกลับมาตีปลอมนะครับผม ซึ่งก็ได้ผลตอบรับค่อนข้างดีอยู่นะ นะครับผม ค่อนข้างดีเลยนะ คนไล่ตีเรื่อยๆครับผมเพราะว่าดูค่อนข้างจะเคี่ยวด้วย ต้อง เดี๋ยวลองตีหาตีเลาะตีเรื่อยๆนะครับผมก็ตี สุ่มๆไปครับ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีตัวตรงไหน
ว่าเอาไอ้หมูนี่ เต็มพอดี ประมาณ4 โลขึ้นนะ แล้วตาฝนตกแล้วสโนเปียก แล้วรถ
อุ้ย กัดไม่โดนกัดไม่โดนโดนแล้ว โดนอีกแล้วครับผม นี่ครับอยู่ในพงหญ้านะครับ อยู่ในป่าหญ้า ครับผมปลาช่อนไซส์สวยอีกแล้ว กับหมายข้างทางนะครับ สุดยอดครับผม แล้วมันจะอยู่ในดงหญ้านะครับเราต้องตียัดตีเน้นๆนะครับเพราะว่า ไม่งั้นมันก็ไม่ได้ตัวพวก เนี่ยครับ น้ำเยอะนะครับต้องขยันตีหน่อย นะครับผม ที่มันเห็นไหมครับน้าเห็นนะมันจะกว้างนะครับเราต้องขยันตีหน่อย ถึงจะได้ตัวนะครับ